สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ค่ะต่อไปนะคะก็ถามว่าทำไมในการเสริมสุขภาพนะคะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งนะคะในโครงการวิจัยของคุณหมอสุมิตรานะคะทองประเสริฐที่เชียงใหม่นะคะถึงต้องรับประทานผลิตภัณฑ์ Operation BIM มากถึงวันละเก้าแคปซูลนะคะแล้วยังต้องใช้ร่วมกับน้ำเนื้อมังคุดอีกสามร้อยซีซีด้วยค่ะไม่ทราบว่าขนาดที่แนะนำนะคะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่คะ
อืม
ก็
ค่ะ
ก็ควรจะเหมาะสมทำไมเราถึงต้องใช้เยอะคือปัจจุบันเนี่ยนะคะมันจะมีใช้ตั้งแต่สี่แคปซูลไปจนถึงเก้าแคปซูล
ค่ะ
อืม
อาจจะสี่แคปซูลก็ใช้เช้าเย็น
ครับอย่างละสอง
ถ้า ค่ะหกแคปซูลก็ใช้สามเวลา
อืม
อ่าฮะ
อ่า
ถ้าเก้าแคปซูลก็ครั้งละสามแคปซูลสามเวลา
สามสามอ่า
อ๋อสามสามสาม
ค่ะ
ที่ต้องใช้เยอะอย่างนี้เพราะว่าเราอย่าลืมว่า เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวเร็ว
โอ
ใช่ไห้มฮะถ้าเราใช้ปริมาณน้อยๆมันจะตามเซลล์มะเร็งไม่ทัน
อืม
ก็เหมือนกับไม่เห็นผล
ค่ะมันก็จะเห็นผลน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเซลล์มะเร็ง
มันไปเร็วใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
โตไปเร็วไปเร็วใช่ไหมคะค่ะ
ก็เราก็เลยต้องใช้แคปซูลเนี่ยเยอะหน่อยนะคะเพื่อให้เห็นผลเร็ว
ค่ะ
ที่เราต้องใช้คู่กับน้ำมังคุดอันนี้เพื่อปรับความสมดุลของภูมิคุ้มกันที่แคปซูลไปเพิ่ม
อืม
T helper เนี่ยขึ้นมา
ครับ
อืม
คือว่าแคปซูลเนี่ยจะเพิ่ม T helper หนึ่ง
อือหือ
เพิ่ม T helper สิบเจ็ดแล้วก็เพิ่ม
สิบเจ็ด
T
เล็ก
เล็กนิดหน่อยนะ
อ่า
ค่ะ
คะแต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยจะเพิ่ม T เล็ก ค่อนข้างเยอะ
เยอะ อืม
นั่นก็คือ
อืม
ถ้าเราทาน
ไปเสริม
แคปซูล
แคปซูลไปสามมื้อแล้ว
ครับ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นตอนเช้า เราให้เสริมด้วยน้ำมังคุดเพื่อที่จะไปลดไอ้ T helper ทั้งหลายที่มันเพิ่มสูงขึ้นมานั้น
อืม
อืม
ลงมาให้สู่ระดับปกติ
อ่าฮะ
แล้วค่อยไปบูตใหม่อีกทีนึง
อืม
อ่าฮะ
คือให้มันวนไปอย่างนี้ก็นั่นก็คือช่วยให้มันมี dynamic
อ๋อแล้ว
อ๋อไม่ทานพร้อมกัน
อืม
ไม่ทานพร้อมกัน
แบ่งแบ่งเวลาทานยังไงอะคะแคปซูลกับน้ำมังคุด
อ่าคืออย่างนี้ค่ะถ้า จริงๆเราแนะนำว่าให้ทานน้ำมังคุดตอนเช้า
ตอน
ครับ
นะคะคือเราเริ่มด้วยแคปซูลก่อน
เช้าค่ะ ค่ะ
อ่าก่อนอาหารมื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อืม
และเช้าเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยทานน้ำมังคุดเพราะว่าน้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีสารอาหารเยอะมันจะทำให้
อืม
ครับ
รู้สึกสดชื่น
เหมือนแทนอาหารเช้าด้วยแหละ
ได้ ค่ะแทนอาหารเช้า
อืม
เออ
ได้แต่ทีนี้ก็อาจจะมีบางคนโดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยจะทานน้ำมังคุด ลำบาก
ยากเออ
ค่ะเพราะว่าไม่เคยทานโยเกิร์ตไม่เคยทานอะไรมันจะลักษณะคล้ายโยเกิร์ต
อ๋อค่ะ ไม่ถนัดทานน้ำอืม
บางคนกลัวเรื่องน้ำตาลด้วย
อะนะฮะ ใช่ค่ะกลัวเรื่องน้ำตาลแต่จริงๆน้ำตาลมีน้อยนะคะมันไม่ใช่เยอะมาก
ครับ
เป็น
เพราะว่า
อืม
ธรรมชาติใช่ไหมคะอ่า
เราไม่ได้เติมน้ำตาลแต่มันเป็นน้ำตาลในมังคุดนะคะ
เป็นธรรมชาติ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าทานมื้อเช้าในขณะที่ท้องว่างไม่ได้ทานแทนอาหารมื้อเช้าไม่ได้เราแนะนำให้ทานทีละครึ่งซอง
ครับ
ระหว่างมื้อ
ค่ะ
ระหว่างมื้อเช้ากับมื้อกลางวันและระหว่างมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
แบ่งครึ่งค่ะ อ๋อ
อ๋อก็คือแล้วแต่สูตรบางคนจะทานสามร้อยซีซีตอนเช้าเลย
ค่ะ ก็ได้
แล้วก็มากลางวันหรือเย็น
ค่ะ แคปซูล
ค่ะ
อ่ะกลางวันหรือก่อนนอน
อ่า
ค่ะ
หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเอาเอาช่วงของ
ระหว่างมื้อค่ะ
ระหว่างระหว่างมื้อ
อืม
ค่ะ
ก็คือเช้าเป็นแคปซูลระหว่างเป็นน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
กลางวันเป็นแคปซูลระหว่างเป็น
ค่ะ
เป็นน้ำ
น้ำแล้วก็ไปก่อนนอนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออนะฮะก็จะได้เสริมประสิทธิภาพซึ่งกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
คือคือมันช่วยให้เกิด dynamic ของระบบภูมิคุ้มกัน
แล้วถ้าเกิดคนปกติ ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็มองเห็นประสิทธิภาพของทั้งน้ำและแคปซูลนะฮะอาจารย์
อืมค่ะ
ก็ทานได้คือได้รับสารอาหารคือถ้าระบบภูมิคุ้มกันเขาปกติเป็น dynamic อยู่แล้วมันก็จะเป็น
ค่ะ
dynamic ต่อไป
แล้ววิธีทานทานไงฮะเช้าก็เป็นน้ำ
ก็คือเราจะทานน้ำให้เป็นอาหารเช้าเลยก็ได้
อืม
ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็ทานแคปซูลเสริมก่อนนอน
เออก็จะทำให้
อืม
นะคะ
ร่างกายแข็งแรงได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ